ครับ สวัสดีครับ
ครับดูเหมือนว่าหลายคนกังวลมากตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับทุเรียนในภาคตะวันออกครับ
ปัญหาเรื่องทุเรียนยืนต้นตาย เนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติสำหรับสวนทุเรียนอยู่แล้วครับเพราะว่า
อืม ครับ
มันไม่ใช่เกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งแรก
อืม
นะครับเมื่อปี 2537 นะครับก็เกิดการระบาดของโรครากเน่าโคนเน่าในทุเรียน
อืม
ทำให้ทุเรียนในอำเภอเขาสมิงเนี่ยตายไปประมาณสัก 50,000 ไร่
อืม
ตายก็ไม่ใช่ตายแค่แปลงเดียวนะครับคือตายยกแปลงมาทั้งเกือบทั้งอำเภอเลย
อืม อืม
นะอันนี้เคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับแล้ว ตอนนี้เรามีการปลูกพื้นขยายพื้นที่ปลูกทุเรียน
อืม
เป็นแปลงผืนใหญ่เป็นพืชเชิงเดี่ยวผืนใหญ่เยอะๆ
อืม
นะครับการแพร่ระบาดของโรคมันก็ย่อมเกิดขึ้นมากเป็นธรรมดาครับ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ
ครับ
นะฮะ
เท่าที่ผอ.ตรวจสอบหรือมีข้อมูลอยู่ตอนนี้มีสักกี่โรคฮะ
คือ การโดยหลักๆที่ทุเรียนยืนต้นตายเนี่ยหลักๆมันก็จะเกิดสาเหตุมาจากโรครากเน่าโคนเน่าของทุเรียนหรือถ้าเราเรียกว่าไฟทอปธอร่า
อ่า อ่า
นะเกิดจากเชื้อราไฟทอปธอร่าตัว กับ ที่มันจะมีแทรกซ้อนเข้ามาก็คือฟูซาเรียม
อืม
อีกตัวหนึ่งแล้วก็มีแมลง นะครับแมลงที่ทำให้เชื้อมันระบาดเพิ่มมากขึ้นหรือแสดงอาการรุนแรงแล้วก็แพร่ระบาดเร็วขึ้นก็คือมอด
อืม
นะครับมอดเนี่ยจะเข้ามาภายหลังจากที่เป็นโรคแล้ว
อืม อืม
แต่ตัวมอดเนี่ยก็จะเป็นพาหะ นำเชื้อไปสู่ แปลงอื่นๆแล้วก็
อืม
รวมถึงทำให้เชื้อมันแพร่ขยายเร็วขึ้นแล้วก็ต้นไม้ก็อ่อนแอมากขึ้นนะครับเพราะนั้นก็จะเป็นสามประสานกันระหว่างไฟทอปธอร่าฟูซาเรียมแล้วก็มอดนะที่เกิดขึ้นในพื้นที่ในขณะนี้ครับ
อืม หนึ่งโรคสองโรคหนึ่งแมลงถูกต้องใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมันจะร่วมกันเนี่ยนะครับ
อืมทำไมถึงเกิดโรคในลักษณะนี้ผอ.ใช้ปุ๋ยมากไปหรืออะไรยังไงมากไปฮะ
คือ ต้องทำเข้าใจก่อนว่าเชื้อไฟทอปธอร่าเนี่ยมันมีอยู่แทบทุกที่นะครับทุกแห่งหนในพื้นที่ในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับเชื้อมันมีอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะครับ
อืม อ่า
ตอนนี้ต้นทุเรียน มันจะป่วย
อืม
เป็นโรคเนี่ยนะครับมันก็มีหลายปัจจัย
อืม
นะหลายสาเหตุ นะครับที่มาทำให้ต้นมันป่วย
อืม
แล้วเราเรียกว่าต้นป่วยก็แล้วกันนะครับ
ครับ
ให้เปรียบเทียบง่ายๆให้เหมือนกับคนเนี่ยนะครับ
อืม
เหมือนคนป่วยนั่นแหละนะครับว่าคนได้รับเชื้อโรคเข้าไป ก็อาการไม่สบาย
อืม
ทุเรียนก็เหมือนกันนะครับก็
อืม
อันนี้ โดย ในหลักการเนี่ยนะครับ ผมอยาก ไปเนี่ยส่วนผมเองเนี่ยนะครับเราจะใช้ สูตร3 4 5 นะครับอันนี้บอกสูตรได้เลยครับอันนี้ไม่ใช่เอาไปซื้อหวยนะครับ
<laughs>
ใช้3 4 5ตอน จะได้จำง่าย
อ่า
ในการที่เราจะไม่ให้ต้นทุเรียนเราเป็นโรคเนี่ยนะฮะให้ใช้3 4 5 3เนี่ยคือเรียกว่า3หัวใจ
ครับ
3หัวใจสำคัญ
อืม
หนึ่งก็คือต้องรู้ปัญหาเร็ว
อืม
อันที่สองแก้ไขทันเวลา
ครับ
อันที่สามใช้วิธีการถูกต้อง
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาจะเลือกซื้อยามาใช้เนี่ยดูด้วยยามันมีทะเบียนหรือเปล่า
อ่า
นะครับ
อ่า
ไม่ใช่ว่าอันนี้มันจะอยู่ในหัวใจสำคัญเลยนะ
อ่า
ที่มันเกิดปัญหากันที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้
ครับ
นะครับ ก็คือใช้วิธีการไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับ
อืม
นี่คือสามหัวใจสำคัญนะครับย้ำอีกทีรู้ปัญหาเร็วแก้ไขทันเวลาใช้วิธีการถูกต้อง
อืม
แล้วก็มีสี่เนี่ยสี่ก็คือสี่หลักการ
ครับ
นะครับหลักการที่หนึ่งก็คือเราต้องปรับสภาพสวนของเรา
อืม
ไม่ให้เอื้อต่อการระบาดของโรค
อืม
นะครับ
ครับ
ทำยังไงครับไม่ให้เอื้อต่อการระบาดนะครับก็
อืม
เช่นอย่าให้น้ำท่วมขัง
อืม
ทำสวนให้ โปร่ง
ครับ
นะฮะระบายอากาศให้ดีอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ปรับสภาพ pH ของดินอย่าให้เป็นกรดให้มันอยู่ที่ประมาณ
อ่า อ่า
5 6 ถึง 6.5 อันนี้หลักการที่หนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
หลักการที่สองก็คือทำต้นให้แข็งแรงสมบูรณ์
อ่า
ก็เหมือนคนเราเนี่ยนะครับถ้าเราแข็งแรงเราก็จะมีภูมิต้านทาน
ครับ
นะครับหลักการที่สามก็คือต้องลด ปริมาณเชื้อ
อืม
นะเชื้อราเนี่ย
อืม
นะครับที่มันอยู่ในดินอยู่ในพืชเนี่ย
อืม
นะครับก็คือทำให้เชื้อมันอ่อนแอหรือทำให้เชื้อมันลง
ครับ
พอที่จะไม่เกิดโรคได้
อืม
นะครับหลักการที่สี่คือใช้หลักของการป้องกัน
ครับ
ดีกว่าการรักษา
อืม
หลักการป้องกันเนี่ยก็คืออย่างที่ว่ามานะครับอย่าให้มันเป็นโรคเนี่ยนะครับเพราะนั้นเรื่องของความสมดุลของระบบนิเวศในสวน
ครับ
อย่างที่สวนผมเนี่ยทำรกๆเนี่ยนะครับอันนี้คือการรักษาระบบความสมดุลทางนิเวศ
อืม
อันนี้3 4หลักการนะครับ
ครับ
ส่วน5ก็เป็น5เทคนิค
อืม
นะครับก็คือเอาหลักการนี่แหละมาขยายมาเป็นเทคนิคออกมา
ครับ
เทคนิคที่หนึ่งก็คือปรับสวนไม่ให้เอื้อต่อการระบาดของโรคเนี่ย
อืม
นะครับอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับตัดแต่งกิ่งให้โปร่ง ปรับค่า pH ของดิน
ครับ
ให้อยู่ที่ประมาณ6 ถึง 6.5 คือเชื้อไฟท็อปเนี่ยมันชอบดินเป็นกรดเพราะนั้นเราก็อย่าให้ดินเราเป็นกรด
อืม อืม
นะครับ เวลาปลูกทุเรียนก็ให้ยกโคกหรือยกร่องนะครับอย่าให้น้ำท่วม
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
เทคนิคที่สองเรื่องของทำต้นให้สมบูรณ์แข็งแรงก็ใส่ปุ๋ยนะฮะใส่ปุ๋ยอินทรีย์เยอะๆนะครับเน้นปุ๋ยอินทรีย์ที่ย่อยสลายแล้ว
อ่า ครับ
นะครับ เว้น ไม่ควรใช้สาร ทำสารเนี่ย
อืม
ทุเรียนทำสารเนี่ยคือใช้สารชะลอการเติบโต
ครับ ครับ
นะเร่งให้มันออกดอก
อืม
เพราะว่าเนี่ยมันจะทำให้รากมันสั้น
อืม
นะครับต้นก็จะอ่อนแอ
ครับ
อย่าไว้ผลดกมากเกินไป
อืม
เพราะยิ่งเราลูกมากเนี่ยต้นก็จะอ่อนแอ
ครับ
นะครับระบบรากก็จะเสีย
อืม
นะครับเพราะอาหารไม่พอเลี้ยงรากต้นก็จะอ่อนแอได้
อืม
นะครับ ไม่ควรใส่ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูง
ครับ
นะครับคืออย่าโดบมากพูดง่ายๆ
อืมอืม
นะค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
นะครับอย่าไปโดบมันยิ่งเหมือนคนเราอ่ะ
คือหมายถึงอย่าไปเร่งอัดปุ๋ยเพื่อที่จะเร่งผลผลิตถูกต้องไหมฮะ
อ้วนก็ เหมือนคนเรา
เออ
อ้วนแต่ว่าขี้โรค
เออ
เหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็ เทคนิคต่อไปก็คือเรื่องของ ลดเชื้อที่อยู่ในดินนะครับ
ครับ
ในดินก็คือเราก็อาจจะใช้พวก ไตรโคเดอร์มานะที่เป็นเชื้อปริปักษ์เนี่ยหว่านสม่ำเสมอ
อืม อืม อ่า
นะครับ แล้วก็เทคนิคต่อไปเรื่องของการลดเชื้อที่อยู่บนต้น
อ่า
นะครับลดเชื้อบนต้นอาจจะใช้พวก สารฟอสฟอรัสแอซิด
ครับ
นะฉีดเข้าต้น
ครับ
เพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน
ครับ
นะครับ กำจัดมอดนะเวลามีมอดระบาดด้วยก็กำจัดมอดอย่าให้มอดมันเข้ามาทำลายต้นทุเรียนเรา
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็เทคนิคที่5เนี่ยนะครับเรื่องของการป้องกันการเป็นโรค
ปิ ครับ
นะครับ
ครับ
การป้องกันโรคก็คือ นะครับ พยายามเอาเงาของเจ้าของสวน
อ่า
นะครับไปทาบกับต้นทุเรียนบ่อยๆอันนี้นะครับ
ครับ หมายถึงยังไงพอหมายถึงยังไงฮะ
ก็คือใส่ใจ เข้าสวนไม่บ่อยไงอย่าไปเข้าสวนไม่บ่อยเอาเงาของเราเนี่ยแหละนะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ไปทาบกับต้นทุเรียนเนี่ย
เออ
เราก็จะรู้แล้วต้นเราอ่อนแอไหมป่วยไหมอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็เราใช้วิธีการป้องกันเอานะครับ
เออเออ
เราป้องกันอย่าให้มันเป็นโรค
ครับ
คือทำสวนเนี่ยสร้างระบบนิเวศในสวนเรา
อ่า
นะครับ
ครับ
อย่าทำโคนเตียนนะครับอย่าให้รากลอย
อืม ครับ
นะ ก็ให้มันมีเพราะว่าโดยธรรมชาติ มันจะมีเชื้อราที่เป็น
อืม
ปริปักษ์กับเชื้อไฟท็อปอยู่แล้วมันก็จะควบคุมกันเอง
ครับ ครับ
นะครับเพราะนั้นที่มันเป็นของบ้านเราเนี่ย
อืม
ที่เป็นกันเยอะมากเนี่ย นะก็คือประเภทสวนที่โดบนะฮะ
ครับครับ
เร่งให้มันโต นะครับแบกลูกเยอะๆนะครับ
ครับ
ใช้สาร โฉบสารนะฮะเอาสารเร่งให้มันออกดอก
อืม ครับ
นะทำนอกฤดูเนี่ย แล้วก็ฟื้นฟูต้นไม่ทันต้นก็อ่อนแอแล้วก็เป็นโรค
ครับ ครับ
นะครับอันนี้เห็นหลายส่วนเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับแต่ดูเหมือนว่าหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตเอ๊ะมันมาเกิดโรคระบาดในช่วงนี้แหมมันพอเหมาะพอเจาะกับที่เวียดนามส่งออกทุเรียนได้มันจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวสัมพันธ์อะไรกันยังไงไหมครับผอ
โอ้ไม่เกี่ ยวครับ
อ่า
ไม่ได้เกี่ยวกันเลยอย่ามาโยงกันนะฮะไม่เกี่ยวกันเลยคนละเรื่องกัน
อ่า อ่า อ่า
นะครับ
ครับ
เวียดนามเขาก็เป็นโรคเหมือนเราเนี่ยแหละครับ
อืม
เป็นทุกที่ก็เป็นก็ปลูกใหม่รักษากันไป
อืม
นะครับ ก็อย่าแต่ว่าใช้หลักป้องกันอย่าให้มันเป็นดีที่สุด
ทุเรียน ครับทุเรียนแต่ละต้นนี่มีอายุไขสักกี่ปีครับผอครับ
ผมเป็น100 ปีนะครับอยู่ได้เป็น100 ปีถ้าไม่ตายซะก่อน
อ๋อ
ถ้าไม่จากไปก่อนอันนี้เขาเรียกว่าจากทุเรียนจากไปก่อนวัยอันควร
อืม
มันควรจะอยู่กับเราเป็นอย่างน้อยก็20-30 ปี นะครับต้นเป็น100 ปีก็ยังอยู่นะฮะ
อ๋อไม่แบบ10 ปี20 ปีต้องโค่นต้องปลูกใหม่อันนี้ไม่ต้องนะฮะ
อ๋อไม่ต้อง
อืม
ครับอยู่ได้50-60 ปีเป็น100 ปีก็มี
ครับอ่ะผอ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดยังไงก็ ลองดูทุเรียนพันธุ์ที่มันต้านทานโรคด้วยนะอย่าลืม
ครับ
นะครับ
อืม
ถ้า เราไม่มีเวลาดูแลมากอย่างเงี้ยก็เลือกปลูกพันธุ์ที่มันต้านทานโรคหน่อย
ครับ ครับ
อย่างเช่น พวงมณีอย่างเงี้ยจะเป็นพันธุ์ที่ต้านทานโรคมากที่สุด
อืม อืมอืมผอมีคำแนะนำสำหรับชาวสวนมือใหม่หรือว่าชาวสวนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจบ้างไหมครับว่าของฉันจะเป็นไหมจะอะไรยังไงมีข้อสังเกตอะไรยังไงไหมฮะ
ก็หลักการอย่างที่ผมบอกนะครับใช้หลักการนะฮะใช้สี่หลักการนี่แหละ
อืม อืม
สี่หลักการเนี่ยรับรองไม่เป็นแน่นอน
อืม
นะครับหนึ่งปรับสภาพสวนอย่าให้เอื้อต่อการระบาดของโรคอย่าให้น้ำท่วมขัง
ครับ
ปรับ pH ดินอย่าให้เป็นกรด
อืม
แล้วก็เวลาเข้าหน้าฝนเนี่ยก็ไม่ควรเอา
อืม
เข้าไปเหยียบย่ำที่โคลนไปเอาเครื่องจักรเข้าไป
อืม ครับ
ทำให้ระบบรากเสียหาย
ครับ
ปุ๋ยคอกที่ใช้ก
อืม อืม
็ต้องเป็นปุ๋ยที่ย่อยสลายสมบูรณ์
อืมอืม
อย่าไปใช้ปุ๋ยคอกใหม่ๆสดๆอย่างนี้เป็นต้นอย่าให้ไก่
ครับ อืม
เข้าไปคุ้ยเขี่ยที่บริเวณโคนรากต้นทำให้เป็นแผล
อ่า
เนี่ยคือหลักการของการปรับสภาพสวนเรา
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็ ใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอทำต้นให้แข็งแรง
อืม
นะครับเน้นปุ๋ยอินทรีย์เพราะปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันจะไปช่วยปรับโครงสร้างของดิน
ครับ อืม ครับ
ทำให้จุลินทรีย์ ที่มันมีประโยชน์เนี่ยมาควบคุม
อืม ครับ
ตัวจุลินทรีย์ที่เป็นโทษกับพืชมันก็จะควบคุมโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว
อืม อืม ครับ
นะครับ
อืมอืม
อย่าไปคาดโคน
ครับ
นะครับในโคนต้นก็ควรให้มีอินทรีย์วัตถุ
อืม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 
เยอะๆ นะครับเพื่อรักษาความสมดุลของระบบนิเวศอยู่ที่โคนต้น
ครับ อืม
นะฮะ
ครับ
แค่นั้นแหละ
ครับเอาละครับขอบพระคุณผอนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเป็นความรู้เท่านี้ก่อนนะครับ
เรื่อง คือเรื่องนี้ยาวครับ
ครับ
ถ้าพูดกับพูดกันได้ทั้งวันนะครับ
ได้ครับ
แต่เราสั้นๆก็เอาหลักการแค่นี้ไปก่อน
ครับครับขอบพระคุณมากครับผอครับ
นะครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณมากครับคุณชลธีนุ่มหนูนะครับอดีตผอ.สวพ.6 แล้วก็คร่ำวอร์ดอยู่